สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ผู้ใดผู้ใดผู้ใด <laughs> ซุ่มซุ่มซุ่ม
ว่าท่านในทักเลย
<laughs> มาแล้วมาแล้วผู้ใดผู้ใดผู้ใด มาฮอดแล้วลูกสาว เพิ่นสิไปไสล่ะไปเต้นมีหรือบ่เต้นลูก เต้นบ่ทันได้มีเด้
เนี่ย เต้นน้อยพี่
เขากางให้แล้วบ่
มันมาท่านในอันแล้วอยู่
ฮักแพงคนสวย บ่น้อยเด้พ่อ น้อยอยู่บ่ ฮะ ตัวจริงน้อยบ่ใส่ชุดเขาใหญ่บ่
คือใหญ่เป็นสาวเนาะใหญ่กว่าพี่ของหญิงอีก
โอ้ก็ใหญ่
สูงกว่าได้ล่ะ
ใหญ่กว่า
เสียง ยอมรับเลยเสียง
อุ๋งอุ๋งอิ๋งท่วมกว่า
ถ่วมกว่าน้อยหนึ่งอยู่ เดี๋ยวถามบุญก่อนต้องยังก่อน
ครับ
ครับ
ครับผม
บุตรบุตรเปิดมาแล้วครับ
ที่ไหนเป็นของ อันนั้นก็ไปเลยกลางเพิ่นว่าเพิ่นกลาง
นี่นี่ได้ไปเกะกะเพิ่น
บ่นี่ออกไปอยู่ข้างทางวะ เพิ่นน่าจะกลางให้เราบ่ทันแล้วอ่ะ แม่นเพิ่นแล้วไปล่ะ
บ่ทันมีเต้นผู้ใดแล้วดอกเขาเพิ่งกางเมื่อกี้นี่
เออ ให้เราไปสำรวจเลยดีกว่า
อืม
ไปห้องก่อนเอาไปทางก่อนตั้งบันไดเจ้าคุณไปไปกรุงเทพ ต้องมาแต่เนี่ย
ไปก็ไปจ้ะ เออพอเอาความไม่ได้ดีด้วย
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้อะไรมา
อันต้มเขาพากันกินแล้วกินมาเบิดเลยห้อง
โอ้
เพิ่งมาจอดกินข้าวบางอยู่ข้างทาง
ต้มซี้น
หาหมูแม่
บ่ไปนอนไส
อัน อยู่กับหมู่ ใหญ่เอิงอิงกับผู้ใดในรีสอร์ท
อ๋อหม้องเดียวกันกับอุ๋งอิ๋งนอน
แม่ค่ะหลายคนค่ะแม่บีพอน้อง
อืม โอ
หลายเล้ยค่ะทีมงานสาวน้อย
อืม เต้นยังบ่แล้วพี่น้อง
กลาง
น้ำแข็งแก้วหนึ่ง ห่วย คือมาอยู่หม้องมันพอดีแท้หม้องนี้ กินสิบ่หอมปะโถ่บ่
หนูบ่เคยสวนเนี่ยผู้ใดป้านนี่ดอกเด้อ
นอนอิ่มอยู่บ่ล่ะมื้อนี้
อิ่มค่ะ
เอออิ่ม อิ่มนี่ก็หาว <laughs> เมื่อคืนแล้วจักทุ่มลูกตีใด
ตีสองค่ะตีสองตีสอง
โอ้ตีสอง ตีสองก็
พ่อไปหน้าเวทีป่ะคะไปหน้าเวที
เดินทางมานี่เลย
ไปหน้าเวที
เพิ่นลงตีสองกว่าสิ มาพักผ่อนได้ก็สิตื่น แจ้งพอดีล่ะมั้งครับ เดินทางมา แล้วก็คือเดิน เดินทางมานี่เลยแม่นบ่ลูก
แม่นค่ะพ่อนอนหน้างานค่ะ
อืม พอดีมาฮอด
พ่อตุ้ยสวัสดีค่ะ
แดด แดดหายแล้ว แดดหายแล้ว
พ่อตุ้ย
สวัสดีค่ะ อีหลาขึ้นเลยเน็ตโบแดง
บัวแดงแสลงใจ
โบดำด้วยนี่ค่ะ
โอ้
เอ
โบด
เอานึกว่าจะไม่แก้ให้
้ยพ่อตุ้ย ตาบอดสี
ำโบรักสีดำ
ไม่ แมนจ้า
แม่นจ้า
สวัสดีค่ะแม่
ถ่ายรูปผมเนี่ย
อันนี้พี่เลือกพี่เอง
ฮักแพง
อีหลาถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ยติดตามอยู่ได้องค์หญิงกับน้องฮักแพง
อื ม สอง ดวงดีแท้มาเจอน้องฮักแพงพอดี เพิ่นฮอก็มา
สวยน้องฮักแพงก็สวย
ค่ะ
สวยน่ารัก น่ารักดูดี มีเสน่ห์ วันนี้ ทำไมวันนี้หน้าตาสดใสจังเลยว่านอนเต็มอิ่มเหรอ
ใช่ค่ะอีหลีอีหลีหนูเต็มอีหลี
โลกโลกขยับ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  พระอาจารย์พระอาจารย์ก็รู้จัก
นมัสการ พี่ลูกลูกลูกต้องบอกว่าสวัสดีค่ะไม่ใช่เออลูกต้องบอกว่านมัสการนะคะ
พ่อรู้ไหมคะตะกี้หนูไปหมอลำซิงบ่ค่ะหนูบอกว่า กราบนมัสการอันพระพุทธคุณทั้งหลายด้วยค่ะหนูว่าสิแม่พ่อหนูบอกต่อหน้าเวทีแม่ค่ะหนูก็เลยหัวใช่ไหม
นมัสการพระอาจารย์พระพระพุทธคุณมาสปา
กราบนมัสการ
เอินพระพุทธเลย ที่ไปใส่เนี่ย ที่ไปใส่
พี่แป้งอยู่ไหนคะ
รองเท้านี่คือมันเปื้อนหรือว่าไม่ซักหรือยังไง
อืมมันรองเท้ามันซักไม่ได้ค่ะ
เป็นยังไง
มันต้องเช็ดเอา
แมนล่างเอา
ชุดเมื่อคืนนี่สวยมากเลย ลงไปลงในสองแง่สวยเลิศเลย สวยเฉียบ
บ่ได้บ่ได้ชุดตอนอีหล่าแต่งถ่ายตอนแต่งหมอลำจักเทื่อ
อันตรงล่างบ่หรือว่าจะเพราะว่าจะนอนตอนนั้น
เขา
ส่งลำเรื่อง
เออข้อยถ่ายบ่ได้ข้อยบ่มีสิทธิ์ถ่าย เดี๋ยวก็
มีแต่ถ่ายลงเก่ามุ้งเสาหมด
เขา บ่แล้วเขาสิมาม้าข้อยโซเฟอร์คือบ่หลับบ่นอนอีก
แม่นถูกต้องแล้ว
เออ เดี๋ยวมื้อเดี๋ยวมื้อหลังฝากกล้องอีหล่าไว้ <chuckles>
ฝาก
จ้างผมถ่ายไหมอะ
ทำขนาดนั้นก็จ้างรถ
<laughs>
ขนาดพี่ออยยังไม่ถ่ายหนูเลยอ่ะ ไม่หมายถึงตอนหนูรำอ่ะหนูอุตส่าห์ตั้งใจรำเฮ้ยถ่ายหนู
ตอนไหน
ทุกตอนค่ะ ตอนเต้ยอ่ะ
ตอนเต้ยมัน
แต่ว่าพรุ่งนี้หนูจะอยู่เต้ยค่ะ
ไม่หยุด
เพราะว่าบ้านหนูไง
อยู่ใกล้บ้านเออดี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 
แล้วหนูก็ลาด้วย
ฮ้วย
เอาหนูลาพรุ่งนี้เหรอ
ไม่ใช่พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้บ้านหนู
พรุ่งนี้เล่นที่ไหนอ่ะ
หนูเล่นเสร็จก็ เสร็จแล้ว
เอาเงินเสร็จแล้วพวกเราเปลี่ยน
ร้อย
สิลาไสสิบ่ไปสิบ่ไปบ้านพ่อบ่สิบ่ไปบ่
เดี๋ยวจะเข้าบ้าน ปักหมุดให้ด้วยนะ
บ้านพ่อไหนคะ
ปักหมุดให้ด้วย
บ่ใกล้อยู่หั้นเนาะ
เดี๋ยวจะแวะเข้าบ้าน
กันทรมกันทรมแหมใกล้ใกล้บ้านพ่อเดะ
ไปถ่ายส่วนตัวด้วย มาคนถ่ายรูปคนมาถ่ายรูปน้ำลูก
เอาถ่ายคู่ได้นะผมถ่ายให้มา
น้องน้องฮักเพลง
น้องครับ
คือรู้จักแม่นอยู่บ่ ติดตามบ่ครับ
สองสาม
อืม
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
สาวน้อยรำเพลินโชว์รำเพลินโชว์ สวยน่ารักดูดี
เอาปอไอ้แป้งอยู่
แล้วเพื่อนแบบนี้
ฟังลำเพลินแล้วมันสวรรค์หัวใจฟังลำเพลินแล้ว
ฟังเพลินแล้วมันสะเบินหัวใจ
เอาผมถ่ายรูปให้ไหม
สวัสดีค่ะ
อ่าถ่ายเลยแม่ถ่ายเลย
วันทูว่าเจ้าถ่ายวิดีโอตัวนี้
วันทูคอ
วันทูคอแพ็กเกจอันเช่นนะ
หนึ่งสอง
<laughs> ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้น้องฮักแพงมาแล
หนึ่งสอง ไป สองร้อยครับ
้วครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน
สองร้อย
Official ครับผม
จะรับถ่ายอย่างเดียวจ้ะ
กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่ข้าม
พี่วันให้นักร้องถ่ายหน่อย
เอาลูกมา
โฆษณาด้วยครับพี่น้อง
ถ่ายกับหนู
ไม่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันทู